กลับมาทำงานครั้งแรกครับในรอบ 4 เดือนนะฮะโอ้โหสำหรับดีเจมะตูม เตชินท์นะครับที่ก่อนหน้านี้ต้องเข้ารับการรักษาการติดเชื้อโควิด -19 นะครับจากงานปาร์ตี้วันเกิดก็ล่าสุดเจ้าตัวกลับมาทำงานแบบเต็มตัววันแรกแล้วนะครับด้วยการจัดรายการข่าวเช้าในคลื่นวิทยุนะครับเจ้าตัวเผยถึงความรู้สึกนะฮะว่าตื่นเต้นดีใจครับเหมือนจัดรายการในช่วงปีแรกๆเลยแล้วก็ยังคิดถึงแฟนๆรายการติดตามรายการตลอดนะครับสุขภาพก็หายดีเป็นปกตินะครับยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวอีกครั้งด้วยซึ่งแฟนๆก็ส่งกำลังใจให้แบบรัวๆเลยหลังกลับมาทำงานอีกครั้งครับ
นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีคนบันเทิงบางส่วนที่หายดีแล้วสามารถกลับบ้านได้มาเริ่มกันที่ดีเจเพชรจ้าวิเชียรครับหลังจากติดเชื้อและเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลและต่อมาพบว่าภรรยานิวเคลียร์หรรษาและลูกชายน้องไทก้าติดเชื้อโควิด -19 ด้วยเช่นเดียวกันล่าสุดดีเจเพชรจ้ารักษาหายเรียบร้อยแล้วครับโดยเจ้าตัวได้มีการโพสต์รูปผ่านทางอินสตาแกรมขณะเดินทางกลับบ้านพร้อมกับข้อความว่าพ่อออกมาแล้วลูกทางด้านของนิวเคลียร์ก็มีกำหนดให้กลับบ้านได้เช่นกันครับแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยขออยู่ต่อกับลูกชายที่ยังคงต้องรักษาอาการติดเชื้อในโรงพยาบาลครับ
มากันที่อีกหนึ่งครอบครัวนะครับก็คือคุณนานาไรบีนานั่นเองนะครับที่เฝ้ารอการกลับบ้านของหนุ่มเวย์ไทเทเนียมนะครับก็ไปพักรักษาตัวหลังจากติดเชื้อโควิด -19 นะครับซึ่งสาวนานาเนี่ยก็ได้โพสต์แจ้งข่าวดีใน Instagram เมื่อวานนะครับว่าสามีจะได้กลับมาหาครอบครัว ว่าคิดถึงพรุ่งนี้หมอบอกจะได้กลับมาบ้านแล้วคุณเขาบอกว่าวันนี้จะพยายามหลับทั้งวันให้วันผ่านไปเร็วๆผ่านไปเร็วๆนะครับจะได้ถึงพรุ่งนี้ไวๆเราก็ต้องรอดูนะครับว่าวันนี้พี่เวกลับถึงบ้านลูกๆจะดีใจขนาดไหนครับ
มาต่อกันที่นักร้องหนุ่มคนนี้กันบ้างนะครับคุณแสตมป์อภิวัฒน์ครับหลังจากรักษาตัวจากการติดเชื้อครบ 14 วันโดยเจ้าตัวได้ร่วมถ่ายภาพคู่กับบุคลากรทางการแพทย์ที่โรงพยาบาลจนอาการเนี่ยหายดีแล้วหลังจากนี้แสตมป์ต้องหมั่นทำสุขภาพให้แข็งแรงรักษาระยะห่างและกลับมาติดตามอาการตามกำหนดครับ
ส่วนครอบครัวนะครับของคุณอุ้มลักขณานะครับก็ได้ออกมาอัปเดตอาการของลูกสาวครับอย่างน้องดิสนีย์ว่าตอนนี้เริ่มมีฝ้าขาวที่ปอดนะครับแต่อาการเนี่ยยังไม่น่าห่วงต้องคอยเฝ้าสังเกตอาการโดยโพสต์ภาพแล้วก็ข้อความนะครับว่าวันที่6 เอ็กซเรย์เจอว่าน้องเริ่มมีฝ้าขาวๆที่ปอดเล็กน้อยคุณหมอว่าเริ่มเป็นปอดบวมแต่ยังไม่น่ากังวลมากให้เฝ้าสังเกตอาการไอหอบออกซิเจนในเลือดต้องวัดตลอดทุก4ชั่วโมงและให้ยาต้านไวรัสฆ่าเชื้อและแก้ไอแล้วก็น้องเนี่ยตอนนี้ก็ยังเล่นได้กินได้ถ่ายได้นอนได้ไม่มีไข้ไม่ไอไม่หอบถือว่าโอเคค่ะกินยาเก่งซะด้วยหลอดเบลเลอร์เลยไม่งอแงสู้ๆนะคะลูกคนเก่งของม้า
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight HD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Insight HD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ